ทุกอย่างเข้าใจได้ แต่ไม่เข้าใจอย่างเดียว Glow Berry Milkshake เป็นส่วนประกอบของ mithril นะคะ นี่ เอ้ย มาแล้วปึ๊บดูสิ เอ้ย นั่นไงกลายเป็นสีเหลืองแล้ว เอ้ยวางผิดอะถ้าเราเสียยานไปแล้วเราตายนั่นนั่งกรีดร้องนะคะ อันนี้ปะทูบอกเลยนั่งกรีดร้องเลย อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็มที่มิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ ไลน์ Store ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Create Chronicle Boss and Beyond ค่ะ ไปต่อกันเลย วันนี้เส้นทางสู่ดาวศุกร์ ภารกิจในบนนี้ค่ะ Exploration ทู to Venus โอ้โห เราต้องเริ่มจากอะไรอย่างแรกมิวต้องการสิ่งนี้ค่ะ mithril เอ้ย ในโลก อาร์ พี จี mithril คือแร่ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ในโลกนี้ mithril คือแร่ที่ใช้ส่วนผสมเยอะมากค่ะ ไปลุยกันเลยมิวดูสูตร craft mithril มาหมดแล้วค่ะ บอกเลยว่าสิ่งที่เราต้องการคือ snowball เอ้ย แต่ snowball ฟาร์มแบบง่ายๆก็ได้ แต่มิวคิดว่าเรามาเอา Data ที่ป่า Twilight แล้วไป simulate กันดีกว่าค่ะ แล้วก็นี่ไงพื้นที่น้ำแข็งแบบนี้ บ้านราชินีหิมะค่ะ เราจะต้องมาเก็บ Data ตัวที่เป็นกลมๆ หน้าตากลมๆน่ะ อันนี้ทางเข้าค่ะ เออ เขายังจะมีชีวิตรอดอยู่ไหมถ้าราชินีตายแล้วอ่ะ มิวไม่แน่ใจเลย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าต้องไปหาที่อื่น ตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรกค่ะ เราลัดไปฆ่าราชินีเลย ไม่ได้มาเดินตามห้อง โอ้ ของในกล่อง อุ้ย ธนูค่ะ เหมือน เหมือนว่าตายไปหมดเลยค่ะ พอราชินีตายทุกอย่างก็ จบสิ้นน่ะ รู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ โอ้ อย่างนี้เราต้องหาปราสาทแห่งอื่นเหรอนี่ จะมีแห่งอื่นให้ไหมคะ คือมันมีหลายวิธีในการฟาร์ม snowball นะ แต่มิวเห็นแบบมันมี Data ก็เลยสนใจเรื่อง Data ค่ะ กลับกลับกลับที่แห่งนี้ค่ะ เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> อันนี้ค่ะ คือแหล่งพลังงานในมอดเขา ผลิตพลังงานจากถ่าน อ่ะ แล้วก็เล็งอย่างนี้ เล็ง โอเค มีพลังงานแล้วค่ะตรงนี้ แล้วก็ slime ball จืบใส่ช่องบนหรือช่องล่างนะ ช่อง freezer คือช่องล่างค่ะ เอาละตัวเอง เอ้ย นี่คือวิธีหา snowball ค่ะ แต่ว่า <laughs> ฟาร์มแบบธรรมดาก็ได้มั้ง ถ้าสภาพนี้เนาะหมิวว่าค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่มังกรน้ำแข็งบุกค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าเราไปปลุกเขามาจากตรงนู้นค่ะ ที่อยู่ใกล้บ้านเรา แล้วเขาก็มาวิวาทกันตรงนี้ พื้นที่ก็เลยเป็นแบบนี้ มีน้ำแข็งแปลกๆ น้ำแหลมๆค่ะ โผล่ขึ้นมาเต็มเลย สั่งตัดสั่งตัด อืม เออ โดนหนาม ตัดจ้า เงียบ เคลียร์ เขาเรียกว่าเคลียร์ อย่างแรกมิวจะลองทำดูค่ะ คือฟาร์ม snow golem ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะ work หรือเปล่านะ แต่มิวคิดว่าน่าจะใช้ได้ค่ะ snowball สอง แล้วก็นี่ เอ้ย เขาจะมาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นการฟาร์ม ทำไมเราไม่ใช้ piston ไปเลย ดันเข้าดันออก ดันเข้าดันออกใช่ไหมเฮ้ย กลัว snowball จะมาไม่ทันค่ะ เออหมิวก็เลยตั้งเป็นตัวเวลาควบคุม อันนี้คือสองวิค่ะ เราสามารถเลือกเป็นหนึ่งวิก็ได้ หรือเป็นระดับ tick ก็ได้นะ ที่หมิวต้องฟาร์ม snowball ค่ะ เพราะเขาเป็นส่วนประกอบของการทำ mithril นั่นเอง เขาใช้ glowberry milkshake ค่ะ มิลเชคเป็นส่วนประกอบด้วย โอ้โห งงเหมือนกันว่าทำไมถึงได้มีเมนูอาหารเป็นส่วนประกอบ เอ๊ะเขาส่งเข้ากล่องไหมคะเนี่ย ส่ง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 นี่ไงมามา อืม ใช่ เพื่อให้ส่งเข้ากล่องได้ค่ะ จะมีการส่งเล็กน้อย จึ๊บตรงนี้ สั้นๆ อืม หกละสิบละ เอ้ย มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ก็ได้ค่ะ อยากไวกว่านี้ก็ลด tick ลง glowberry milkshake ใช่ไหมคะ ก็ต้องมี glowberry มีมิลเชค วัวนั่นเอง เอ้ยมิวต้องหาวัวก่อนหนึ่งตัวค่ะ ดูในแผนที่ได้เลยว่าแถวนี้มีไหม อันที่จริงจะง่ายค่ะ ถ้าเรามาทำ glowberry milkshake ตรงนี้ เพราะมีทั้งน้ำตาล มีทั้งอะไรแล้ว แล้วก็มีนมด้วยค่ะ แต่มิวไม่อยากจะสตาร์ทเครื่องจักรตรงนี้ เพราะว่าถ้าสตาร์ทหนึ่งเขาก็จะสตาร์ทหมด <laughs> แหลกซะเปล่าๆค่ะ ก็เลยแบบแยกระบบแล้วกัน เดี๋ยวหาน้อนวัวมาเพิ่มหนึ่งตัว อีนี่ไงนาย อีนาย มาเร็ว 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 อืม มาเลย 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 อือหือ ต้องพาวัวนั่งเรือไปค่ะ เอาไปทำเมนูอาหาร นมวัวสำคัญมากนะตอนนี้ มาเร็วนาย ไปแล้วค่ะ ไปกันเลย อุ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้เราไม่ทำอะไรเขา เขาคงไม่ทำอะไรเรา อย่าให้เขาเกี่ยวกาดนะ แอบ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 รอบเกาะแล้วค่อยไป อุ้ย ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ซะชิดเกาะเราเลย เราก็ไปกว้างๆโค้งไกลๆ ว่าไงตาหนู <laughs> นั่นน่ารัก ตอนที่เราไปต่อสู้ใน part ก่อนค่ะ เราก็มีความคิดโผล่ขึ้นมาแวบหนึ่งว่าน่าจะเอามังกรไปช่วยนะ แต่เขาบอกว่าในโลกนั้นน่ะ ไม่มีออกซิเจน แต่ว่ามังกรตัวเดียวที่อยู่ในที่ที่ไม่มีออกซิเจนได้ก็น่าจะเป็นมังกรสายฟ้าค่ะ ก็เลยไม่กล้าพาตาหนูไป เดี๋ยวกลัวลูกตาย <laughs> ก็เลยแบบตอนไปสู้บอสก็เลยไปคนเดียว มาแล้วถึงแล้วจ้า ได้เวลาขุดรีดนมวัวกันแล้วค่ะ นาย ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย นี่เลยค่ะ ได้แล้ว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาย นาย นาย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ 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 อย่าเพิ่งออกนะ อย่านะ อย่านะ เอ้ย นี่เลยค่ะ อืมล็อกวัวในพื้นที่ที่ต้องการได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย เขาเริ่มทำแล้วค่ะ เห็นไหมแขนที่เราถือถังไปค่ะ เขาจะตักนมผ่านวัวแล้วก็จะเทลงในนี้ใช่เลย เรียบร้อย จึ๊บจึ๊บเดินสาย แล้วก็ใส่ตัวอัปเกรด นมวัวเราก็จะมาอยู่ในนี้ค่ะ เครื่องตักนมเขาก็จะตักเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนมวัวหมิวก็จะได้มาเรื่อยๆ เรียบร้อย เอาล่ะ ต่อไปโกเบอรี่แล้วกัน โกเบอรี่มิลเชคต้องมีโกเบอรี่ค่ะ จะทำมิลเชคของเบอร์รี่แสงใช่ไหมคะ เราไม่มีแต่เรามีเบอร์รี่แดงนี่ เอ้ย เอามาผ่านไฟสีฟ้าเลยจ้า เราก็จะได้เป็นเบอร์รี่แสงค่ะ นี่เขาจะทำเส้นทางไปสู่ดาวศุกร์แล้วนะ ดาวศุกร์อะ
ดาวศุกร์
<laughs> ใช่ ดาวศุกร์ค่ะ กำลังทำฟาร์มอยู่ โซนเกาะ
อืม
เกาะใหม่ที่ต่อกับเกาะน้ำมัน ตรงที่แบบมังกรน้ำแข็งทำลายไป
วันนี้วันศุกร์ก็เลยจะไปดาวศุกร์เหรอ
โอ้ไม่ไปไม่ได้ง่ายๆนะ มันใช้แร่มิทริลเลยค่ะ มิทริลอะ รู้จักไหมมิทริล
เดี๋ยว มิทิวต้องต้องไปหา ในในถ้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ ใช้ มิลเชคของโกเบอรี่
เดี๋ยวนี้
นั่นนี้
มิวเชคกลายเป็นมิทิว
ใช่มันเอามิลเชคไปเป็นมิทริลค่ะ
สุดยอดเลย
เส้นทางอีกยาวไกล <laughs> มิทริลยังไม่ได้เลย ตอนแรกเครื่องนี้เราได้ยินเสียงหยุดตลอดเวลาใช่ไหมคะ ที่เขาจะวางเครื่องตลอดเวลา ทีนี้มิวก็เลยปรับค่ะ ว่าให้หยุดเฉพาะเมื่อมีการทำลายแกนเท่านั้นค่ะ เป็นขวาสุด เขาก็จะเลื่อนเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเสียงหยุดละ อืม ใช่ค่ะ ตอนแรกจะไม่ใช่แบบนี้ ตอนแรกจะวางตลอดเวลาค่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเขาจะวางแบบเนี้ย ใช่ อันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ ปรับขวาสุด เขาก็จะเลื่อนเรื่อยๆของเขาได้ อืม โอเค ตอนนี้มิวกำลังต่อสายค่ะ เพื่อเดินสายส่งน้ำตาลมาใช้งานนั่นเอง เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำตาลเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลยน้ำตาล นี่มีตัวเกรดไหมคะ ไม่มี จะใส่ตัวเกรดให้ก่อน โอเค แล้วก็เดินออกมาค่ะ เส้นทางน้ำตาล เมนูมิลเชคเบอร์รี่แสง น้ำตาลมาแล้วยังมาแล้ว เอาล่ะทีนี้เราประกอบประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ เบอร์รี่แสงนมน้ำตาล ทุกคนคะเรียบร้อยค่ะ กว่าจะได้มา โอ้โห นมโกเบอรี่ค่ะ นมโกเบอรี่เอ่ยครีมเอ่ยนมข้นหวานเอ่ย สุดท้ายในส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะได้เป็นโกเบอรี่มิลเชคเรียบร้อยค่ะ <laughs> กว่าจะได้หลายเตาเหมือนกันนะเนี่ย นี่เลยค่ะโกเบอรี่มิลเชคได้มาแล้ว แค่จะบอกว่าแค่อย่างเดียวก็ยากอะ โกเบอรี่มิลเชคนั่นแหละไอเตาทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
<laughs> แยกสูตรไม่ต้องปั่นรวมที่เดียว สายสุดๆแห่งความนั่นเลย <laughs> นี่คือวัตถุดิบแค่หนึ่งในห้าของมิทริลนะเนี่ย โอ
เยอะจังเลย
้ ใช่ แต่ที่เหลือมันง่าย แต่โกเบอรี่นี่แหละซับซ้อนหน่อย แค่นั้นเราก็จะได้มิทริลแล้ว ถ้าสายนี้ตัดเหรอ
ตัดแล้ววางใหม่มันมีมีปัญหาไหม
ไม่ไม่ไม่ถ้าตัดแล้วต่อคืนได้เลยค่ะ แต่ตัวตัวเดียวที่ไม่ควรตัดคือส่วนสุดปลายมันอะ
อ๋อ
สุดปลายมันที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ท่อสีส้มอะถ้าท่อสีส้มตัดวางใหม่ได้เลย
อือฮึ อ๋ออืมเขาจะเอามันลงดินให้หมดไง
อ่า อ๋อ อยากลงดินเหรอเนี่ย
เออเอามันลงดินนั่นแหละอยู่บนบกก็มันดูแปลก
ได้เอาลงดินได้ห้ามตัดมันเพราะมันเรียง priority อันเนี้ย
ๆอ๋ออันนั้นไม่ไม่อยู่
อ่าแต่ถ้าจะตัดก็บอกปะทูเดี๋ยวปะทูมานั่งเรียง priority ใหม่ค่ะ
อ่าฮะตอนนี้มีแค่อีอีท่ออันใหญ่นี่แหละ
โอเคอยากเอาลงก็ลงมิวต้องการ mithril ใช่ไหมคะเขาบอกว่าต้องใช้ไฟสีฟ้าโชคดีเราเดินไฟสีฟ้ามาแล้ว chromatic compound bronze เอย steel เอย เอ็ก พี เรามีค่ะไม่ใช่ปัญหาเลยทุกอย่างนั้นอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์หมดแล้วทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้มันดูทำอะไรไม่ได้เลยกระเป๋ามันดูมันไม่ได้มี item เหมือนเดิมแล้วอะจอร์ด
อันนี้
steel ยังพอหยิบได้แต่บรอนซ์อะบรอนซ์มันดูอยู่ในนั้นหมดไหมเนี่ยเอ้ยมีบรอนซ์ในนี้ฮ่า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 เดี๋ยวแวะไปเอา steel ข้างนอกก่อนก้อน เอ็ก พี แล้วล่ะก็เออได้อยู่นะคุณวรรณมีกำลังเดินเอาท่อลงใต้ดินค่ะแต่ทรัพยากรที่หนูต้องการอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ <laughs> พอเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ไม่ได้เราก็ต้องมาเดินพื้นที่ฟาร์มของเราค่ะเพื่อหยิบทรัพยากรที่เราต้องการไปนั่นเองแน่นอนเรารู้ว่าอยู่ไหนเพราะเป็นคนฟาร์มเองหลักๆเฮ้ยเอาล่ะได้เลยค่ะไปโหลดวิ่งมาด้วยความไวแสงมิวจะได้ mithril แล้วใช่ไหมอืมนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่บอลลงไปค่ะปั่นโลดเออเฮ้ยแต่ทุกอย่างเข้าใจได้แต่ไม่เข้าใจอย่างเดียว Glow Berry Milkshake เป็นส่วนประกอบของ mithril นะคะนี่เอ้ยมาแล้ว <laughs> ได้รับ mithril ค่ะต่อไปหน้ากากบอสนกค่ะเขาบอกว่าต้องเอา stump รวมกับ mithril ที่เราได้มาปึ๊บดูสิเอ้ยนั่นไงกลายเป็นสีเหลืองแล้วเอาล่ะเขาบอกว่าหน้ากากบอสนกคือไม่มีวันพังใช่ไหมลูกเอ้ย durability ไม่ลดโอเคไหนดูสิไหนดูสิใส่เข้าไปเอ้ยเอ้ยไม่พังไม่พังเอ้ยนั่นแหละค่ะนี่คือของที่หนูต้องการ soul ingot ค่ะแร่แห่งแสงอาทิตย์อืมต่อมามิวไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะถ้าไม่มีระบบคอมพิวเตอร์เราต้องเอาตัวนี้ค่ะไปชาร์จด้วยเวทมนต์ค่ะค่าพลังงานเวทมนต์ซอสนั่นเอง สี่พัน ซอสต่อหนึ่งก้อนอันนี้เราทำต่อไม่ได้นะต้องการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อนค่ะคุณวรรณเบียเดินสายไม่เสร็จเรารู้แต่ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละใส่ตรงนี้เลยได้ไหมอะเฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไงอ๋ออันเดียวกันอันเดียวกันโอเคถ้าอันเดียวกันใช่ไหมคะมิวใส่เข้าไปในนี้เอ้ย crafting progress หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหต้องมีซอสมากกว่านี้ค่ะเงียบเงียบนี่คือ craft ไม่ได้แล้วเนี่ย สี่พัน ซอสค่ะไม้ที่เรามาเปลี่ยนเป็นซอสก็ได้อันนี้ก็ได้แล้วเอ้ยยอดเยี่ยมอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้กล่องใส่ของโอเคกล่องใส่ของนี่เอาออกค่ะอือหือเปลี่ยนกล่องเป็นกล่องเอาเป็นกล่องธรรมดาตรงนี้ก็ได้แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ไป ออสทรัมคืออะไรคือส่วนประกอบของยานอวกาศค่ะยานอวกาศ tier สาม ออสทรัมที่เราได้มาค่ะ ไปนั่งนับดูแล้วเขาต้องการสองกองกว่าๆเลยในการทำยานอวกาศพระเจ้าช่วย โอ้โห ไม่ง่ายค่ะ ตอนนี้เรากำลังสตัมค่ะ เพื่อรอเป็นทำเป็นชุด ชุดนี้ไม่นับรวมสองกองที่ต้องใช้นะคะ คือต้องใช้สองกองเหตุผลเพราะว่าเขาวนแปดรอบค่ะ การทำแผ่นเขาเรียกว่า โครงสร้างของยานอวกาศภายนอกอะวนแปดรอบ แล้วตัวที่น่าจะมีปัญหาคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้ที่ยังไม่ auto ค่ะ เพราะว่าต้องใช้การระเบิด อืมระเบิดทรัพยากรให้ได้เป็นลูกบอลแสงใช่ไหม สองกองนั้น ต้องดึงคุณวรรณบีมาช่วยแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นชาตินี้ไม่มีทางได้ จอด
อืม
diamond หมด
หมดอีกแล้วนะสิ
ใช่ ต้องไอ้นี่ด้วยนะจอร์ดมันต้องใช้ทำชุด diamond ยานอวกาศชุดยานอวกาศใหม่ค่ะ
ใช้ diamond ด้วย
ใช่ มันต้องใช้เริ่มจากอัปเกรดชุด netherite อะรอบนี้ชุดยานอวกาศเราจะแข็งแล้วค่ะ แข็งขึ้น
อืม
โอ้ย diamond หมดอะขุดก่อน เดี๋ยวไปขุดเอง เวนไมนิ่ง จอร์ดมี diamond อยู่ในกระเป๋าสักหน่อยไหม
มีอยู่นิดหน่อย
<laughs> ถึงชุดครบเซตไหมคะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ เอามาดูสิ อยู่ไหนเอ่ยอ๋อ เห็น quest ยานอวกาศ โอ้ยครบแน่นอนมีเป็นร้อยจริงหมดจบ
ไม่นะ
<laughs>
diamond ของฉันโดนเอาไปหมดแล้ว
เอ้ยแค่ร้อยเมตรเอง ไม่ต้องไปขุดแล้ว สบายใจ
<laughs> นั่นมีนิดเดียวเองเหรอน้อยมีน้อยมีไม่กี่เม็ด
เฮ้ยร้อยเมตรนะทำชุดได้หลายชุดสุดๆไปเลยแหละ อือหื
<laughs>
อ ขนาดนี้ อยากจะทำสักหนึ่งชุดก่อนค่ะ แบบให้มันได้ชื่นใจซะหน่อย <laughs> Achievement ปกติ Minecraft <laughs> ได้แล้วเฮ้ยรองเท้ามา ทุกเซตทุกส่วนเฮ้ยชุดน่ะไม่ยากหรอก ตัวยานอวกาศสิ ยากจริงอันนั้น
หรอ
<laughs> ใช่ สองกองของแร่ที่หายากมากๆอ่ะ ออสทรัมอ่ะ เอาง่ายๆก็คือ mithril นั่นเอง mithril สองกองนี้น้ำตาไหลรินเป็นสายเลือดเนี่ย <laughs> เออได้แล้วชุดอวกาศ เอ้ย เป็นไงล่ะ ฮ่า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 เหลือเติมออกซิเจนนั้นไม่ยากเลย แข็งค่ะ รอบนี้ชุดอวกาศเราแข็ง แต่ว่าเราต้องใส่ Unbreakable ให้มันด้วย เพราะปะทูมั่นใจว่าถ้าโดนมังกรสายฟ้าเกาะ
อืม
แหลกเป็นผุยผงแน่นอนเลย
อาจจะตายแถวนั้นก็ได้
เออ ไม่รู้สิจะโหดแค่ไหนมังกรสายฟ้าน่ะ ไม่เคยเจอ แค่ชื่อก็น่าจะโหดแล้ว
แต่แต่มันในอวกาศอะเนาะมันน่ายิงยากหรือเปล่า
อืม ไม่รู้ต้องไปเผชิญโลกดูค่ะ เอ้ย ได้ชุดมาแล้วหนึ่งชุดหนึ่ง tier ทำไมมันต้องเปลี่ยนชุดเซตอวกาศด้วยก็ไม่รู้ ลำบากชีวิตในการไปเนี่ยแหละ
<chuckles>
เรียบร้อย แต่ต้องมีสอง ยังไปไม่ได้จอดยาน tier สามยังทำไม่ได้เลย
เปล่าเปล่าแค่มาดูยานเฉยๆดูหน้าตา
อยากไปไหมล่ะ อยากไปจะพาไป
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไป
tier สามอีกนานค่ะ อยากให้คุณวนีไปช่วยดัน quest เหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดี
แต่ไม่เป็นไรหรอก ให้คุณวนีสร้างสิ่งที่จอร์จอยากสร้างนั่นแหละ แต่ทางนี้ดัน quest เอง ไกลแสนไกล ผ่านมาประมาณสองชั่วโมงแล้วค่ะ ตอนนี้เราเหลือชาร์จ mana อีกนิดหนึ่งค่ะ ชาร์จซอสอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะได้แล้วจรวดค่ะสำหรับการไปดาวศุกร์นั่นเอง โอ้โห ต้องบอกว่ามันไม่ง่ายใช่ไหม คือไม่ได้ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากแค่ซับซ้อน ก็นี่ค่ะ ตอนแรกเราใช้ไม้ใช่ไหมรู้สึกไม้ได้ซ้อนน้อยค่ะ เราก็เลยไปเอาฐานที่เรามีมาเลยค่ะ ฐาน สองพัน บล็อกค่ะ อือหือ อันนี้แหละมิวว่าให้ซอสดีกว่า คือเขาต้องชาร์จต้อง สี่พัน ค่ะ เราก็เลยแบ่งตัวชาร์จหลายๆตัวตอนนี้ก็ process ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ ไป ยิงไปปรื๊บ อืม ค่อยๆได้แต่ละส่วนแต่ละส่วน ได้มาอีกเท่าไหร่ตัวเอง ได้มาอีกห้าค่ะ โอ้โห ใช้เยอะค่ะ เยอะมาก <laughs> ใช้แบบไม่จบไม่สิ้น รอแค่การชาร์จ พอได้มาปุ๊บหมิวก็เอามา stamp ค่ะ โอเค โอเค ได้แล้ว แล้วทีนี้หมิวจะ craft ส่วนนี่ อา engine เครื่องยนต์ เครื่องยนต์มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็เหลืออะไร เราเหลือแบบเป็นแผ่นๆค่ะ แผ่นๆ เดี๋ยวนะทำไมรู้สึก อ๋อ จุ๊บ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 อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ มันต้องมีส่วนหัวค่ะ ส่วนหัวหมิวเหมือนว่า craft แล้วนะ อ๋อ นี่ไง เราทำตรงนี้เป็นยานอวกาศค่ะ แต่วางผิด อันนี้คือ tier ที่สูงขึ้น <laughs> tier ที่เราต้องใช้นะตอนนี้คือ tier แค่นี้ค่ะ ไม่ใช่อันนั้นหมิววางผิด <laughs> ดูสูตร craft ผิดนั่นเองอ่ะ ส่วนหัววางไปค่ะ เหลืออีกแผ่นสามแผ่นเท่านั้นตรงนี้ นั่นแหละค่ะ สามแผ่นที่เราต้องรอ รอการชาร์จก่อน อืม ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ มันบังคับสูตร craft ค่ะว่าต้องเป็นแบบนี้ <laughs> มิวก็เลยใช้แบบนี้นั่นเอง เออ เอาล่ะ craft ไว้ค่ะสำหรับ tier หน้าของยานอวกาศ เป็นของที่ต้องใช้เหมือนกัน ได้เอาทรัมมาอีกห้าค่ะ แร่สีม่วงนี้ จัดไป ดิ่งลง วันๆก็บินไปบินมานี่แหละค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงยังไม่เสร็จ <laughs> ตัวเอง ใส่เข้าไป ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ทุบค่ะ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ เราจะต้องมาทำแร่บรอนซ์เพิ่มซะหน่อย บรอนซ์หมดค่ะ มาแล้วเหรอ คุณวรวีมาทางนี้ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ ยานอวกาศนั่นนะ
ไปไปงีบได้ตื่นหนึ่ง
ใช่ไปงีบตื่นหนึ่งทางนี้ยังทำไม่เสร็จเลย โอ้
ขาดทรัพยากรเยอะใช่ไหม
มัน มันต้องรอเวลา
หรือว่าใช้เวลาคราฟนาน
ใช่ มันต้องรอเวลาครับ เอ่ยทรัพยากรก็ ก็ระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันใช้หลายส่วนมากๆ ก็เลยกว่าจะได้
อือฮึ
บางส่วนต้องวนของที่เราไม่เคยไป อย่างเช่นเราต้องหาบรอนซ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบรอนซ์เราแทบจะไม่ได้แตะมันเลยไง เราโดดมา tier ทองเหลืองไง เราไม่ได้ใช้ tier bronze อะบรอนซ์มันต่ำกว่าทองเหลืองค่ะ ก็ต้องไปนั่งหาแป๊บหนึ่ง
อือฮึ
อันนี้ก็นั่นแหละคุณรณบีไปยืนอยู่ที่เดิมยืนตรงนั้นอะยืนตรงนั้นใน <laughs> ยืนกับน้อนอะน้อนน้อนฟาร์มไม้ <laughs> เออ ไปยืนแถวนั้น
เอ้า
มันชาร์จค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันชาร์จ มันต้องชาร์จ mana เออ ตอนแรกคุณรณบี เอ เอฟ เค ตรงนั้นแหละได้ประโยชน์ที่สุดแล้ว <laughs> ไปยืนกับน้อนไว้นะ <laughs>
<laughs> ชาร์จมานะมันต้องชาร์จมานะเดี๋ยวทีเนี้ย
ใช่ค่ะ ตัวน้อนทั้งหลายนั่นแหละที่อยู่แถวๆนั้นน่ะ กำลังชาร์จอยู่เลย
อืม
ออสทรัมค่ะ แล่ออกม่วงๆ แต่หลักๆที่มันช้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรา claim chunk แล้วมัน lag ใช่ไหมเราต้อง unclaim chunk แล้วปรากฏว่าทรัพยากรที่ต้องใช้มันอยู่กันคนละโซนค่ะ ก็ต้องอาศัยปะทูนี่แหละที่แบบเดินไปโซนนู้นทีโซนนั้นทีโซนนี้ทีมันถึงจะทำงาน
อือฮึ
ไม่งั้นก็ไม่ทำงาน แต่ก็จะได้ละ ถ้าได้เสร็จนี้ก็น่าจะไปทานข้าว <laughs> เอ้ย
แน่นอน
แน่นอนหมดสิ้นพลังงานทุกสิ่งทุกอย่าง อาบน้ำสักรอบหนึ่งให้สดชื่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน นะ
อืม แต่วันนี้ช่วง ใกล้ๆสิบโมงไม่อยู่นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะรอเพราะว่ายังไงปะทูก็จะไม่ไปดาวศุกร์คนเดียวแน่นอน
ทำไมอ่ะ
<laughs> มังกือ คือลองคิดเล่นๆนะ ถ้าเราไปปุ๊บแล้วเราลงจอดตรงมังกรอยู่นะตายอย่างเขียดเลยนะจอด <laughs> แต่เขาบอกว่ามังกรอยู่ใต้ดินก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แค่จิ้งเหลนอวกาศเองรอบนี้
อ่ะ อืมไม่เอาอ่ะ รอไปพร้อมกัน
<laughs>
อย่าบอกนะยังไม่พออีก เอ้ย พอเถอะนาย เออกราฟได้สักที <laughs> เอ้ย กราฟ อย่าผิดสูตรนะ ขี้เกียจวางใหม่นะนาย เอ้ย วางผิดอ่ะ เห็นชัดเจนว่าวางผิด
เยี่ยม
<laughs> เยี่ยม เยี่ยมเลย อือหือ ชัดเจนเลยเมื่อกี้ว่าวางผิดเนี่ย ของแผ่นสุดท้ายค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ engine อย่าวางผิดอีกนะ ทำไมเขาไม่ทำงาน อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ ยัง ยังไม่เสร็จ เอ้ย อะไรมันจะกระดาษดี <laughs> ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที ขาดอีกหนึ่งแผ่น เอา เอามาหนึ่งแผ่นเถอะนาย
<laughs>
<laughs> อ๋อ เออ นี่มีตั้งหลายแผ่น อืม วางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ครับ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  ขอให้เสร็จเถอะอย่าเด้งนะ เอ้ย ได้แล้ว เตรียมพร้อมรับความอันตราย อะไรอะ
เราเราต้องใส่ของกันสถานะอะไรไหมแบบสถานะช็อกกันเลยตรงเนี้ย
ไม่มี มีที่ไหน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่เคยเห็น มีด้วยเหรอ
เหมือนเคยโดนสถานะช็อกจากอะไรสักอย่างมา
แต่มันไม่มีของกันสถานะไม่ใช่เหรอ ปะทูไม่ห่วงอะไรหรอก
ไม่รู้
ปะทูกลัวห่วงว่าลงพื้นแล้วตายเลยอ่ะ เนี่ยคือ คือแย่ที่สุดค่ะ นั่น นั่นที่ห่วง
อืม
อืม อ่า ยานอวกาศเรียบร้อยละ ถ้าเราเสียยานไปแล้วเราตายนั่นนั่งกรีดร้องนะคะ อันนี้ปะทูบอกเลยนั่งกรีดร้องเลย
ซึม
<laughs> ซึมซึมไม่นานอ่ะ
ซึมเลย นั่งซึม นั่งซึมเลย
เออ นั่งซึมแง้มแง้ม น้ำมันสามถัง โอเค
อืมเก้าห้าเต็มถัง
ไอ้ไม่ต้องน้ำมัน ยานอวกาศ คนคะใน part นี้หมิวได้ยานอวกาศมาแล้วใช่ไหม เป็นยานอวกาศสำหรับการเดินทางไปดาวศุกร์ค่ะ แต่ทีนี้เรายังไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเหนื่อยแล้วค่ะ ไว้มาต่อกัน part หน้าดีกว่าสำหรับการเดินทางไปดาวศุกร์เพราะเราน่าจะต้องไปนานเลยใช่ไหม แล้วเราต้องไปจัดการมังกรเนี่ยซึ่งเป็นบอสของดาวศุกร์ด้วย โอ้โห มังกรสายฟ้านั่นเอง part หน้ามาเจอกันค่ะ เพราะว่าคุณวันบีก็จะมีธุระเนาะ ยังไงเราก็ต้องรอคุณวันบีค่ะ เราก็คงยังไม่ได้ไปดาวศุกร์ part นี้หรอกเนาะ โอเค ก็อีกประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งคุณวันบีก็ไปธุระแล้วค่ะ เจอกัน part หน้าแล้วกันค่ะ part นี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ